อืม แจ๋ว อ่าตัวนี้จะเป็นงานของ Sqoe นะครับผม Sqoe WD 41JF อ่าสวยมากตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน อ่าตัวนี้มันจะเป็นขนาด สี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับผมทรงสวยมาก แล้วก็มี tuner ให้พร้อมเลย มีตัวตั้งสายให้ในตัวด้วยนะครับ ขอบอย่างที่ผมเคยบอกไปรุ่นนี้มันจะตัดสีน้ำตาลขอบดำเป็นดำด้านสวย แล้วก็มีที่คล้องสายสะพายด้วย รุ่นนี้เราจะติด pickguard สีแดงหรือว่าจะไม่ติดก็ได้นะครับผมเราเลือกได้แต่ว่า pickguard เราจะแถมให้อยู่แล้ว อ่าลูกบิดจะเป็นลูกบิดเหล็กตัน คอจะเป็นเคลือบด้านหมดเลย ลายไม้จะเป็นลายไม้เส้นๆตัวนี้จะเป็น Topsolid นะครับผม จะเป็นหน้าไม้แท้โอเค อ่าราคาขนาดนี้งานสวยขนาดนี้ก็ถือว่าได้ไม้แท้ด้วยก็ถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆมันมีสองสีนะครับผมมันมีสีไม้อ่อนแล้วก็กับ สีดำตอนนี้สีดำออกเยอะมาก บอกให้ข้างหลังจะเป็นมะฮอกกานีนี่มันจะเป็นลายเส้นของมันเลย อ่าเห็นชัดไหมเอ่ย นี่ กีตาร์สวยมากตัวนี้ผมแนะนำให้เล่นเลยนะครับผมในราคาที่มันไม่แรง ในราคาที่มันไม่ไม่แรงไม่แพงเวอร์จนเกินไป ซื้อกับผมไม่มีไม่มีแพงหรอกถ้าซื้อบนห้างอ่ะโดนฟาดหนักกว่านั้นอีกจะบอกให้ ราคาพวกราคาที่ร้านจะเป็นราคามิตรภาพนะครับผมถ้าคนเคยซื้อกีตาร์กับผมหลายๆตัวจะรู้ดีโอเค แล้วก็ส่วนคอ คอเล็กมากเลย คอเล็กมาก ถ้าคนเคยเล่น Yamaha เอฟ สามศูนย์ มาเนี่ย คออันเดียวกันเลยตัวเนี้ย คอถือว่าเล็กแล้วก็บางด้วย ส่วนเรื่อง touching touching ต่ำมาก เพราะว่าตัดปัญหาเรื่องพวกคอโก่ง touching สูงได้เลย เพราะว่าตรงเนี้ยผมจะจัดการ setup ให้เรียบร้อยหมดเลย touching ผมแต่งไว้ไม่เกิน สองจุดศูนย์ นะครับผม อ่า ให้สำหรับคนที่มือใหม่เล่นด้วย แล้วก็เล่นโดยที่ไม่ต้องใช้แรงกดมาก อ่า touching สวย ตัวเนี้ยคอก็ตรง คอตรง fret ไม่มีกระโดดนะครับผม ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ผมเปิดอยู่ อ่า ผมปล่อยอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รวมส่งไปเลยสำหรับลูกค้าที่พร้อมโอน แต่ถ้าปลายทางก็บวกเพิ่มอีกแค่ เอ่อ บวกเพิ่มอีกแค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถ้ามัดจำปลายทาง มัดจำค่า ค่า ค่าส่วนต่างได้ก็จะดีมากเลยนะครับผม แค่หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเอง ส่วนที่เหลือก็จ่ายอีก สองพันแปดร้อย สองพันแปดร้อย ราคาเนี้ยได้ Topsolid ด้วยก็ถือว่าคุ้มมากเลย ถ้าใครอยู่แถวแถวกทม ย่านนนทบุรีปทุมเลยใกล้ๆแถวเนี้ย ผมจะอยู่ท่าอิฐซอยสิบแปด ก็เข้ามาเอาที่บ้านได้เลย ได้ตลอดเวลาเลย จะเข้ามากี่ทุ่มก็ได้ โอเค ถ้าที่ให้มัดจำ อ่า เก็บปลายทางที่ให้มัดจำหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแล้ว เพราะว่า อ่า ทุกวันนี้เกรียนมันเยอะมาก เกรียนสั่งของเล่นเยอะมากเลย แล้วก็ไม่เป็นไร คนที่สั่งของจริงก็เยอะเหมือนกัน ก็จริงๆมัน ร้อยละหนึ่งแหละ ที่ที่มันที่มันเป็นพวกเกรียนสั่งของเล่น แต่ก็ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดว่าใครไม่กล้าโอนก็ค่อยว่ากันไปอีกทีนึง โอเค ไม่เป็นไรนะครับผมตัวเนี้ย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงตัวนี้กันต่อ เสียงดีครับตัวเนี้ย สองพันแปดร้อย หน้าไม้ Topsolid ด้วยคุ้มค่ามาก ได้ไป คุ้ม คุ้มเลย ลืมบอกไปว่าตัวนี้เป็นสายเคลือบสนิมด้วยนะครับผม เป็นสายเบอร์สิบเอ็ด ก็ถือว่าโอเคเลยกำลังดีใช้ได้ ว้าว แจ๋ว ใช้เวลาเล่นเล่นใช้ตีคอร์ด เสียงก็เพราะ เสียงก็ออกแน่น เล่นฟิง fingerstyle เสียงก็น่าเล่นอยู่นะ ใช้ได้อยู่ ว้าว อ่าลืมบอกไปว่าเสียงที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ผมจะต่อเข้าตู้แอมนะครับผม ตู้แอมที่ผมใช้อยู่ก็เป็น Lilivo ราคาไม่แพงหรอกพันกว่าบาท เสียงจะออกแอมชัดเจนเลยเรื่องเสียง balance เสียงอะไรตรงนี้ผมจะไล่เสียงให้หมดเลยเวลาเอาไปใช้งาน โอเค ทีนี้เรามาฟังเสียงเปล่าๆกันดูก่อน อันนี้ผมปิดแอมแล้วนะครับผม อ่าเนี่ยอันนี้เป็นเสียงกีตาร์เสียงเปล่าๆเลยนะครับผม อืมแจ๋ว เสียงค่อนข้างจะดุดันนิดนึงก็ถือว่าโอเคในเกรดราคาประมาณนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว โอเค ท่านใดสนใจก็ทักแชทเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลย ผมอยู่ท่าอิฐซอยสิบแปดนะครับผม คุ้มค่ามาก ตัวเนี้ย สองพันแปดร้อย ถือว่าใช้ได้ ถือว่าคุ้มเลย ราคาประมาณเนี้ย บนห้างมีแพงกว่านี้อีก ว้าวแจ๋วคุ้ม